สวัสดีครับผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่แพ็คคู่ คุณปู่กับคุณหลาน แหมมันดีก็เลยจัดให้หน่อยครับ จัดสัก2คลิป E120B ครับ Caterpillar Made in Japan ปะทะคุณหลาน 313D2GC แกะกล่องมาได้2วัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์3วันนี้ครับ อ้าวลูกเพลูกเพ มีลื่นครับมีลื่น โอ้ดินตรงนี้ต้องเอา มีน้ำซึมครับ ทำให้เกิดการลื่นได้ ถือว่างานโตครับ ฝั่งนู้น100แรงม้าฝั่งนี้น่าจะ อยู่ประมาณ85ครับ210ออกตัวไปแล้ว มีแต่ดำเก่านอกเท่านั้นครับ นั่นคือสงวนศักดิ์ อันนี้แสนสุขมอเตอร์ โอ้เสียงเครื่องนี่บรูเลยครับนะได้ยินเสียงเครื่อง ไอ้ยะ กระบอกดำทำสีได้เหมือนมากครับ โอเค อากาศเย็นดี เครื่อง5สูบนะครับคันนี้ มีลื่นนิดนึงครับมีลื่นนิดนึง โอ้ อันนี้จ้าบครับจ้าบ โอ้รถวิ่งกัน ไปกลับนี่ประมาณ4 โล 4-5 โลได้ครับ ทีมงานมงคลฟาร์มก็จะใช้รถดำสีแดงนะครับ สีแดง เป็นส่วนใหญ่แล้วก็ใช้แคทหมดเลย ไม่ได้ใช้200ใช้แต่313 D2GC ครับ3 คันก็10 ล้านนะ3 คัน10 ล้าน แล้วก็เดี๋ยวจะถึงหน้าเกี่ยวข้าว รถเกี่ยวอีก 5-6 คันนี่ครับ เกี่ยวเสร็จลุยงานต่อโอ้งานก็มีทั้งปีเลย โชเฟอร์หวยก็ ขับ313 D2 ทำชั่วโมงอยู่ครับ โอ้คุณปู่นี่เร็วจัด แม่มันเปรี้ยเลยครับ600,000นี่สบายๆครับคันนี้อวทมพร้อม เอาลูกพี่ มีหนืดครับมีหนืด ขอดิ้นสักหน่อย โอ้หน้ากากดำทำเป็นหน้ากากแดง ดินเหนียวก็จะติดฟันครับ ดาวรถหลักการดาวรถดาว 10% ครับปัจจุบันรถขุด อย่าง CAT 313 D2GC นี่3.4 ล้านดอกเบี้ย 0% ดาวสัก 400,000 กำลังเหมาะเลย 400,000 3 ล้านส่งเดือนละ 60,000 1 ล้านก็ส่ง 20,000 ครับ1,020,000 48 เดือนเป็นเท่าไหร่ ก็ประมาณ นั้นครับนะ อาจจะ 20,000 นิดๆนะครับ 20,000 นิดๆแต่ตีประมาณ 20,000 ก็ 60,000 เดือนหนึ่ง รถขุดจะให้การส่งงวดประมาณ 48 เดือนครับปัจจุบัน อ้าว ทำไมเข้านู่นล่ะ โอ้ หรือว่าคนละแก๊ง นี่ยังงงอยู่ครับ ไอ้แคทไม่ค่อยได้ตักนะรุ่นหลานทำบาปแต่คุณปู่เลย เอา5 สูบครับ5 สูบ เคาะหน่อยเคาะหน่อย สนใจก็ดูได้ที่ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ครับ นั่นอีกคันอยู่นู่นนะครับ313เหมือนกัน มืดตึ๊บแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวใครตัวมันแล้วงานนี้ ฮีโน่คันนี้คุ้นๆครับ รู้สึกว่าเป็นของปาแหวงเปล่าแกขายไป3เท่าไหร่37อันสีเขียวนู่นครับ ปู่กับหลานฟัดกันหน่อย ฮีโน่คันนั้นวาง EH 700นะครับ โอ้แรงแรงแรง ก็กว่าจะเสร็จพี่น้องเป็นเดือน สนุกสนานแน่ครับ ถึงแม้แต่ระดับ120 103แต่ว่าเขามีความเร็วสูง สามารถที่จะเล่นได้ถึง150เที่ยวต่อวันนะครับ หรืออาจจะ200เที่ยว รถขุดระดับ13 ตันครึ่งระดับ12 ตันครึ่งก็ขึ้น10 ล้อได้สบายเพลาเดียว2เพลาแล้วแต่ น้ำหนักไม่เกินว่าตามกฎหมายนี่ตาช่างให้ประมาณ25 ตัน25 ตันก็คือ เราตีไปเลยครับอ้าว อยู่แน่อยู่แน่เอา อยู่แน่อยู่แน่ โอ้เพิ่นบ่เห็น25 ตันครับ25 ตันก็รถ10 ล้อเราตีไปเลย10 ตัน10 ตันแล้วก็โอ้เนี่ยครับ5 สูบ5 สูบไม่มีโบ 25 ตันรถ เทรลเลอร์นี่10 ตัน ที่จริงอาจจะไม่ถึงประมาณ9 ตันนะครับ9 ตันครึ่ง แล้วบวกไปอีก13 ตัน นะครับก็เป็น23 24ประมาณนั้นครับสบายมาก เจอตาชั่งก็ไม่มีปัญหาถูกต้องตามกฎหมายแต่ว่าถ้าระดับ200นี่ต้องใช้10โรเบตหรือไม่ก็12 ล้อ12 ล้อก็น่าจะไม่พอครับต้องเป็น10 12 16นะต้องเป็น16 ล้อครับนะ16 ล้อถึงจะโอเค เอาคันงามคันงาม โอ้ ไปประมาณ20 นาทีนะไปจะกลับ โอ้ คันไหมน้องคัน กลับมาอีกรอบ ดูว่าเขาใส่กี่ตัก คุณปู่ใส่กี่ตักครับ E120B รุ่นนี้เก่านอกอยู่ล้านกว่านะครับ1.1 ล้าน 1.2 ล้าน 3 แล้วแต่สภาพครับ เป็นรถที่ไฟฟ้าน้อยดูแลง่าย มีแค่ control ไฟฟ้านี่ตัดหมดครับไม่มีไฟฟ้าแล้ว นะครับ แต่ปั๊มก็ยังเป็นปั๊มเดิมเครื่องเดิม แต่ถ้าใส่ปั๊ม K3V ของเกาหลีประมาณ 40,000 นะครับ 40,000 กว่าบาท ก็เร็วครับเร็วเหมือนกัน ถ้าปั๊มไดกินอาจจะอายุเยอะอาจจะเสื่อมครับ25 ปีเงี้ย ถ้าซ่อมไม่ได้ก็ เอา K3V มายัดเลยครับ แรงทะลุนรกเหมือนกัน ส่วนใครที่จะเล่นรถขุดถ้าเงินเหลือเฟือก็เล่นได้นะครับ แนะนำให้เล่นอย่างน้อยก็ดูดีๆแต่มีตังก็ซื้อใหม่ไป ไม่มีก็เอาเก่านอกครับ เพราะว่าใช้ยาว แต่ถ้าซื้อมือ5มือ6มือ7มือ8ก็ตามสภาพครับซื้อมาอาจจะใช้บ้างซ่อมบ้าง อ้าว210เรียบร้อยครับ รถไถไปไหนเนาะ สนใจเข้ามาดูได้ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ